กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา โรงเรียนวัดสุทธาราม ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้นักเรียนทุกคนก็จะเรียนกับครูเปาเช่นเคยครับผม ครูเปาจะสอนในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งเรื่องอวัยวะภายนอกนี้นะครับ เป็นคาบสุดท้ายนะครับ คาบนี้เราก็เรียนมาเป็นคาบที่สิบแล้วนะครับ วันนี้เราจะเรียนเรื่องลักษณะหน้าที่และการดูแลรักษาอวัยวะภายในช่องปากนะครับ มาเริ่มเรียนกันเลยนะครับ ลักษณะและหน้าที่ของอวัยวะในช่องปากนะครับ เรามาดูกันนะครับ ช่องปากเป็นบริเวณที่อยู่ถัดจากริมฝีปากเข้าไปนะครับ อวัยวะในช่องปาก ประกอบด้วยนะครับ ปาก ลิ้น ฟัน และก็เหงือกนะครับ อวัยวะพวกนี้ที่คุณครูกล่าวมานะครับ จะมีลักษณะและหน้าที่แตกต่างกันดังนี้นะครับ หนึ่ง ปากนะครับ ปากเป็นเนื้อสีแดงอมชมพู ประกบกัน ใช้ในการรับประทานอาหารและการพูดคุย สอง ลิ้น ลิ้นเป็นแผ่นเนื้อหนาอยู่ในปากนะครับ มีสีแดงอมชมพู หน้าที่ของลิ้นก็คือรับรสชาติของอาหาร คลุกเคล้าอาหารที่อยู่ในปากนะครับ ตลอดจนช่วยให้ออกเสียงพูดได้ชัดเจนนะครับ นี่คือหน้าที่ของลิ้นนะครับ สาม ฟันนะครับ ฟันจะอยู่ภายในปากนะครับ ฟันจะมีอยู่สองชุดนะครับ ก็คือ หนึ่ง ฟันน้ำนมนะครับ ฟันน้ำนมเนี่ยเขาจะมีอยู่ ยี่สิบ ซี่ ส่วนฟันแท้จะมี สามสิบสอง ซี่นะครับ ฟันมีหน้าที่บดเคี้ยวอาหารให้ละเอียดนะครับ หน้าที่ของฟันก็คือบดเคี้ยวอาหารให้ละเอียดนั่นเองนะครับ เพื่อที่จะช่วยในระดับ เขาเรียกว่าอะไร ระบบย่อยอาหารนะครับ ให้ย่อยอาหารได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ สี่ เหงือกนะครับ เหงือกเป็นเนื้อสีชมพูนะครับ ห่อหุ้มโคนฟันแต่ละซี่เอาไว้นะครับ เหงือกทำหน้าที่ยึดเกาะรากฟันไม่ให้ฟันโยกนั่นเองครับ ต่อไปนะครับการดูแลรักษาอวัยวะภายในช่องปาก ข้อที่หนึ่งนะครับ แปรงฟันอย่างถูกวิธีให้สะอาด ทั่วถึง อย่างน้อยวันละสองครั้ง ข้อที่สอง นะครับ ใช้ฟันให้ถูกต้องตามหน้าที่ของฟันนะครับ โดยใช้ฟันในการบดเคี้ยวอาหารนะครับไม่ใช่ใช้ฟันในการกัดของแข็งนะครับเพราะอาจจะทำให้ฟันหัก หรือฟันบิ่นได้นั่นเองนะครับ สาม หลีกเลี่ยง การรับประทานอาหาร นะครับประเภทลูกอมอมยิ้มต่างๆหรือ กระทั่งแม้ น้ำอัดลมนั่นเองนะครับเพราะจะทำให้ฟันผุนะครับ สี่ นะครับ หลังแปรงฟันเนี่ยเราควรใช้นิ้ว นวดเหงือกอย่างเบาๆนะครับ นะครับเพื่อที่จะ ช่วยให้เหงือกแข็งแรงนั่นเองนะครับ ห้านะครับ ควรตรวจสุขภาพปากและฟัน กับทันตแพทย์เนี่ยอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งนะครับ ควรไปพบหมอฟันอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งนั่นเองนะครับ เรามาดูการแปรงฟันอย่างถูกวิธีกันบ้างนะครับ ข้อที่หนึ่งการแปรงฟันบนแปรงยังไง มาเรียนรู้พร้อมกันครับ การแปรงฟันบนนะครับให้วางขนแปรงหงายขึ้น เอียงแปรงเล็กน้อยนะครับและก็ขยับแปรงเบาๆนะครับปัดขึ้นลงขึ้นลงนะครับ ให้ทั่วตัวฟันนะครับทำซ้ำๆอย่างนี้ประมาณ สี่ถึงห้า ครั้งนะครับให้ครบทุกซี่ ไม่ว่าจะเป็นด้านนอกหรือด้านในนั่นเองนะครับ ต่อไปสองนะครับการแปรง ฟันล่างนะครับ ให้วางแปรงคว่ำลงนะครับเอียงแปรงเล็กน้อย ขยับแปรงเบาๆเช่นเคยนะครับ แล้วก็ปัดขึ้นลงขึ้นลงตามตัวฟันนะครับ ทำซ้ำอย่างนี้นะครับประมาณ สี่ถึงห้า ครั้งนะครับให้ครบ ทุกซี่นะครับทั้งด้านนอกและด้านในนะครับเหมือนการแปรงฟันบนนั่นเองนะครับ สามนะครับการแปรงฟันด้านบดเคี้ยวนะครับฟันบดเคี้ยว นะครับก็คือ ฟันกรามนั่นเองนะครับ วางขนแปรงที่ด้านบนของฟันขยับแปรง ถูไปมา สี่ถึงห้า ครั้ง นะครับ ทำให้ครบทุกด้าน ของฟันบดเคี้ยวนั่นเองนะครับ สี่ การแปรงลิ้น ให้วางแปรงนะครับไว้ตรงกลางลิ้น แล้วลากตามความยาวของลิ้นนะครับจนมาถึงปลายลิ้นประมาณ สองถึงสาม ครั้งต่อการแปรงฟันหนึ่งครั้งนั่นเองนะครับ อ่ะต่อไปนะครับจะเป็นแบบทดสอบท้ายบทหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะครับต่อจากคราวที่แล้วนะครับที่คุณครูให้ทำข้อหนึ่งถึงข้อที่ห้านะครับวันนี้ก็เช่นเคยนะครับคุณครูก็จะให้ทำอีกห้าข้อนะครับก็คือข้อที่หกถึงข้อที่สิบนั่นเองนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับข้อที่หก ข้อใดเป็นการดูแลรักษาความสะอาดของฟันที่ถูกต้อง หลังจากที่เรารับประทานอาหารแล้ว กอไก่แปรงฟันขอไข่เคี้ยวหมากฝรั่ง คอควายใช้ลูกอมระงับกลิ่นปาก ข้อที่เจ็ด ถ้าศีรษะและผมสกปรกนักเรียนควรปฏิบัติอย่างไร ถ้าศีรษะและผมสกปรกนักเรียนควรปฏิบัติอย่างไร กอไก่หวีผมขอไข่ ใส่น้ำมันมะกอกคอควายสระผมด้วย ยาสระผม อ่ะคิดว่าข้อไหนถูกก็ตอบลงมาเลยนะครับ ข้อที่แปดข้อใดเป็นประโยชน์ของการตัดเล็บให้สั้น นะครับประโยชน์ของการตัดเล็บให้สั้นคือข้อใดนั่นเองนะครับ กอไก่ทำให้มือสวยขอไข่ทำให้เล็บสะอาดคอควายทำให้เล็บยาวเร็วขึ้นนะครับ ข้อที่เก้าก่อนที่นักเรียนจะหยิบจับผลไม้ หรืออาหารต่างๆเพื่อขึ้นมารับประทานอาหารเนี่ยนะครับ นักเรียนควรปฏิบัติอย่างไรก่อนนะครับ กอไก่ล้างมือให้สะอาด ขอไข่เช็ดมือด้วยผ้าที่สะอาดคอควายตัดเล็บมือด้วยกรรไกรตัดเล็บ ข้อที่สิบข้อที่เก้า ข้อ ข้อที่สิบนะครับขออภัย ข้อสุดท้ายของหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะครับวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา ของนักเรียนชั้นป หนึ่ง นะครับคุณครูขอถามว่านะครับ ข้อที่สิบ ถ้าไม่ดูแลรักษาความสะอาดของอวัยวะต่างๆภายในร่างกาย จะเป็นอย่างไร ถ้าไม่ดูแลรักษาความสะอาดของอวัยวะต่างๆของร่างกายจะเป็นอย่างไร กอไก่ร่างกายหอมสดชื่น ขอไข่ร่างกายสกปรก คอควาย ร่างกายสะอาด นะครับ นักเรียนคิดว่าข้อไหนถูกต้องที่สุดนักเรียนก็ เลือกกาลงไปนะครับ สำหรับวันนี้คุณครูขอจบการเรียนการสอนแต่เพียงเท่านี้พบกันในคาบหน้านะครับนักเรียนสวัสดีครับ